สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราออกมาจากบ้านหมอปลามาตามติดตามต่อเกี่ยวกับเรื่องวัดไร่ที่นะคะ วัดแก้วไพฑูรย์ ก็ตอนนี้ทายาทฝั่งคุณลุงนะคะ ก็มาเพิ่มเติมอีกหนึ่งท่านนะคะ ตอนนี้เราจะมาขอคัดสำเนาที่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองฟัง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอเพื่อนๆเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆเริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ นู่นนู่นนู่นก็มรดกโอลเวงนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ก็เรากำลังจะตามหาผู้ทายาทตัวจริงที่จะมาจัดการเรื่องนี้ได้นะคะ สวัสดีค่ะทนายไพศาล ตอนนี้ช่องทนายไพศาลกำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ อยู่ที่เราตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานเขตบางขุนเทียนนะคะ มาตามต่อเรื่องชาวบ้านร้องเอ่อถูกเอ่อไล่ที่นะคะ ซึ่งชาวบ้านอยู่กันมานานมากแล้วนะคะ ในที่ตรงนี้ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาก็คืออยู่ที่เอกสาร เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เอกสารทายาทนะคะ ตอนนี้เรามีทายาทตัวจริง ที่ได้ทำเรื่องร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกมาเพิ่มเติมนะคะแต่ว่า เขาถูกก็ยกเขาเรียกอะไรยกยกยกฟ้องออกไปเพราะว่า เข้าใจว่ามีพินัยกรรมนะคะ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งทำไว้บอกว่าไม่มีพินัยกรรม ว่าอันนี้จะค่อนข้างเป็นเอ่อพินัยกรรมอลเวง อยู่ในร่มดีกว่าค่ะข้างนอกร้อน อันนี้นะคะพี่ไก่นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาอีกแป๊บนึงนะคะ วันนี้ก็ทายาทอีกฝั่งหนึ่งนะคะจะมาขอดูพินัยกรรมนะคะ จากสำนักงานเขตนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สำนักงานเขตบางขุนเทียนนะคะจากที่เพื่อนๆได้ดูข่าวกันไปบ้างแล้วนะคะ ในเรื่องของวัดแก้วไพฑูรย์นะคะที่มีการร้องขอที่ดินคืนเพื่อจะไปทำเป็นพื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็อาจจะปล่อยเช่าในอนาคตอย่างที่มัคทายก ท่านพูดไว้นะคะ อันนี้ทายาท ทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ เข้ามาร้องขอตรวจเอกสารเหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เรื่องการ เป็นทั้งทายาทแล้วก็ทั้งพินัยกรรมยังไม่เป็นที่กระจ่างนะคะตอนนี้เราก็จะมาหาความกระจ่างในเรื่องของพินัยกรรมกันนะคะ จากที่ มีการจัดการแค่ฝั่งเดียวตอนนี้ก็มี ตัวละครเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะคะ เราก็วันนี้อยู่กับทีมงานข่าวหลายๆช่องเลย
โอ้ยร้อน
ไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางเข้าไปในเขตกัน
พอไปดูพินัยกรรมแล้วเลยอะไรก็ไม่รู้
พินัยกรรมที่คนนั้นก็ถือไว้เหรอคุณปิเหรอ
เออ อาจจะไล่นะพี่ก่อน
เยอะเลยเหรอ เพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่ที่บางขุนสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะคะเราจะมาตามเอกสารเพิ่มเติมนะคะ เอกสารที่เราจะตามวันนี้มันมีอะไรบ้าง
พินัยกรรมของประภาให้นาง
พินัยกรรม
นางนางแก้วไอ้นาง
พี่ปีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณแก้ว
พี่ปีคือคนนี้
อ๋อ
คือมันมีพินัยกรรมอีกฉบับ
มีพินัยกรรมอีกฉบับหนึ่งที่ของคุณปเอ่อประภัย ก็เราจะไปดูกันนะคะว่าพินัยกรรมฉบับนี้มันมีอยู่จริงหรือไม่ ตามติดนะคะวันนี้เดี๋ยวนะขออนุญาต พี่โทษนะคะ
คุณเปคุณเปคุณเปพี่ไก่พี่ไก่ แพลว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 ลองฮัลโหลน่ะ ไม่ตีว่ะ เฮ้ยไม่ตีไม่ตีแพลวเนี่ย แพลวแพลวทำไมมันนี่ก่อนไม่ตี ตีผมหมด ไม่ตีเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แป๊บนึงครับ
แป๊บแป๊บแป๊บนึง
เจ็ดเก้าหก
ชาวบ้านมีคนเดียว อันนี้ก็เป็นทายาทหมดเลย
ไม่บอลอ่ะประเด็นอ่ะเมื่อกี้คุยกับทายาททายาทไม่ได้การสมบัติคืนนะ ใช่ก็คือความ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามข่าวอันนี้อยู่นะคะ ติดตามข่าวอยู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะวันนี้ทายาทตัวจริง มาแล้วนะคะ ทายาทตัวจริงมาแล้วนะคะ
ว่ามีการไม่ ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราบอกบอกด้วยนะว่าเรื่องนี้ได้มีการติดต่อไปที่ทนายไพศาลแล้วขอทนายไพศาลเข้าไปช่วยเพราะว่ามีการร้องมาเรื่องทนายว่าทนายไพศาลมาเกี่ยวข้องได้ยังไง
คือทนายไพศาลเนี่ย ได้รับร้องเรียนจากคุณติ๊กนะคะ ใน เฟซบุ๊ก ชื่อคุณพลอยนะ ก็ร้องเรียนมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกา
ให้เขาเดินข้างหน้าหน่อย ให้เขาเดินมานะเดินขึ้นมา
ร้องเรียนมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาแล้วนะคะแล้วก็ เรากับทีมงานก็ ทางพี่ๆเขาร้องไปที่คุณวันอีก
ที่นั่งนี้หน่อย
เดี๋ยวเราฟังก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องราวที่เกิดเกิดขึ้นเนี่ยครับ เพราะว่า อ่าที่มรดกทางของลุงผมเนี่ยเจตนาแกจะทำบุญให้กับวัดไม่ใช่มาขับไล่ชาวบ้านอย่างนี้ซึ่งซึ่งไม่ใช่ครับผมก็อยากให้ชาวบ้านเขาได้อยู่ได้ได้อยู่กัน ดีๆครับ
อันนี้เราเป็นทายาทโดย
ครับครับผมเป็นทายาทโดยครับ
จริงๆแล้วลุงที่เป็นเจ้าของที่เนี่ยอยากให้ที่ดินนี้มันเป็นยังไง
อยากให้ที่ดินนี้คือ คือทำบุญกับให้วัดให้ให้เป็นสาธารณประโยชน์ให้คนอื่นได้ใช้ได้อะไรเนี่ยครับ
สมมติสมมติว่าตกเป็นที่วัดแล้ววัดไม่อยากให้ชาวบ้านอยู่ในฐานะทายาท
มันก็มัน ไม่ยุติธรรมมันมันไม่ใช่เจตนารมณ์ของของของลุงผมนะครับเจตนาแกก็คือต้องต้องการทำบุญทำทานให้ให้คนที่ไม่มีที่อยู่อาศัยได้ได้พักพิงได้อะไร
ถ้าลุงยอมเป็นอยู่ชาวบ้านเดือดร้อน
แกแกไม่ยอมแน่คนอย่างลุงผมไงแกไม่ยอมแน่แกไม่ยอมแน่
แล้วเราเห็นชาวบ้านเดือดร้อนแล้วเรา
ก็รู้สึกไม่ไม่ไม่สบายใจเพราะมันเป็นที่ของตระกูลผมด้วยครับ เพราะว่าตระกูลผมไม่ไม่ไม่เป็นคนใจดีไม่ไม่เคยมา ไล่ขับไล่อะไรอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้อาจจะทำให้คนเข้าใจว่าคือเรามี
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าหลังโฉนดเนี่ยยังเป็นชื่อคุณป้าผมอยู่ แล้วแค่แล้วพอฟ้องศาลไล่อย่างเงี้ยมันก็เท่ากับป้าผมเป็นคนฟ้อง เขาก็ต้องผิด
แล้ว เราไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่ได้ไม่ยุ่งอะไรกับเขาเลยไม่ได้นั่นเลยครับแล้วเราก็ฟ้องออกมาได้ไงเพราะว่าชื่อหลังโฉนดเป็นคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วถ้าเกิดหลังจากนี้ทางวัดเนี่ยเขาไปที่สำนักงานพุทธศาสนาแล้วเอาที่ดินตรงนี้ไปสู่ที่คนของทางทายาทจะว่าอย่างไร
ก็ได้ครับแต่ก็คือทำให้ถูกต้องก็คือที่ตรงนี้ขึ้นเป็นที่ตรงถูกต้องแล้วก็ให้ชาวบ้านเขาได้อยู่ได้เลย ได้อยู่ก็ สำนักอะไรให้ให้เข้าในในระบบของกรมศุลกากร
ลุงบอกว่าเรื่องนี้อาจจะมีเรื่องนี้คืบหน้าอยากจะพูดอะไรไหมที่อาจจะทำให้เกิดรายละเอียดไปตาม ให้เป็นไปตามที่ลุงพอตั้งใจไว้ อยากจะขอร้อง
ก็อยากขอร้องว่าทาง ทาง เจ้าว่าทางอะไรเงี้ยให้ให้ทำให้ถูกต้องให้โอน โอนมาให้เป็นที่กรรมสิทธิ์ของวัดแล้วก็ให้ชาวบ้านเขาได้อยู่ได้อาศัยกัน ตามเจตนาของลุงที่เราได้สมบัติ
ขั้นตอนหลังจากนี้มันจะ คืออย่างนี้ตอนนี้ก็ต้องสืบพินัยกรรมนะเพราะว่าตอนนี้มันยังดู ไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าการฟ้องขับไล่เนี่ยจากทางวัดนะครับอ้างพินัยกรรมนะครับทีนี้ตอนนี้มีทายาทมาคัดค้านแล้วก็มีทายาทส่วนหนึ่งนะครับที่ทำร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกนะแต่เนี้ยโดยทางคุณนิพนธ์นะครับได้ติดต่อทนายมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็มีทางชาวบ้านส่วนหนึ่งเนี่ย inbox มาทาง ตัว inbox ของทนายไพศาลทางหมอปลาแล้วก็ทางสสบางขุนเทียนนะครับโดยปรากฏว่าท่านวันหนึ่งเนี่ยประสานตรงมาว่าให้เข้ามาดูนะครับตอนนี้เราก็ได้รับการแต่งตั้งนะฮะให้เข้ามาดูคดีนี้นะครับจาก
ายาทของคนนะครับ ซึ่งเป็นทายาทสายตรงนะครับเป็นหลานลุงนะครับ ก็คือเอ่อคุณพยมกันใสนะครับนับจากนี้ก็คืออยากทางทายาทเนี่ยแสดงเจตนานะฮะว่าที่ดินแปลงเนี้ยทางคุณลุงเนี่ยมีเจตนารมณ์ที่จะให้เป็นที่ธรณีสงฆ์เพื่อให้ชาวบ้านนะฮะได้อยู่กินได้พักอาศัย เชื่อว่าไม่อยากให้ขับไล่นะฮะเพราะว่าเขาอยากให้วัดเนี่ยทำเป็นสาธารณประโยชน์นะครับเขาแจ้งความประสงค์ของผมมาอย่างนี้นะอันนี้เราก็จะช่วยกันนะครับหาข้อยุตินะครับ โดยทำที่แปลงเนี้ยให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ให้สำเร็จนะครับ ตามเจตนารมณ์ของเจ้ามรดกนะครับในการครับ
ทนายไพศาลหมอปลาครับเรื่องนี้เห็นว่ามีทนายอีกฝ่ายหนึ่งติดต่อมาบอกว่าในฐานะที่มาช่วยเนี่ยอาจจะถูกแจ้งความหมิ่นประมาทอะไรบางอย่าง
คือคือก็ก็ดีมาช่วยกันพิสูจน์นะฮะมาช่วยชาวบ้านกันดีกว่า ก็ยินดีครับ ยินดีนะเพราะว่า
ไม่ไม่คือผมอยากให้มาช่วยชาวบ้านไม่ใช่มาหิวแสง นะคือถ้ามาหิวแสงเหมือนว่าช่วงนี้ตัวเองไม่ค่อยมีแสง และอยากจะออกแสงมั่งเนี่ยมันไม่ใช่นะฮะ แล้วพอถามอะไรก็พูดอ้ำอ้ำอึ้งผมว่ามันไม่ใช่ แล้วคือคนก็เดือดร้อนนะผมผมอยากจะฝากถึงพวกทนายหรือทนายทุกคนนะ ถ้าคนก็เดือดร้อนอ่ะเขาจะ inbox หรือเขาจะโทรไปปรึกษาเราเอง
ครับ
เราอ่ะมีศักดิ์ศรีนะเป็นทนายเราไม่ต้องเสือกไปโทรหาเขาหรอกว่าเฮ้ยจะให้ผมว่าความให้ไหมผมว่ามันไม่ใช่นะเพราะคำว่าทนายมันมีเกียรติอยู่แล้ว อย่าเอาเกียรติของคุณน่ะ หิวแสงเกินเลยต้องโทรไปหาอีกฝั่งหนึ่งเพราะอยากจะมีแสงผมมองว่าเฮ้ยคุณทำกันขนาดนี้เหรอบอกแล้วถ้าคุณเก่งคุณช่วยเหลือคนเนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนอ่ะเขา inbox เพราะชาวบ้านเขาเขาฉลาดเขาเล่นโทรศัพท์เขา inbox เขาโทรศัพท์ไปหาเราเองเราไม่ต้องเสือกโทรไปหาชาวบ้าน เฮ้ยเห็นหมอปลาทนายไพศาลเห็นทนายหลายคนอยู่ฝั่งเนี้ยอยากจะมีแสงฝั่งตรงข้ามกับหมอปลาผมว่าอันเนี้ย ให้สังคมตัดสินเองว่าเฮ้ยสรุปคุณเก่งหรือคุณหิวแสง มันแปลกไหมฮะ
หมอครับที่ที่เขายื่นมือมาช่วยอีกฝั่งหนึ่งคือฝั่งทางวัดกับเอ่อลูกหลานอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่าอยากช่วยจริงๆหรือมีนัยยะอะไรแฝง
ก็คิดเอาเองครับผมบอกแล้วถ้าคนมันเก่งจริงอ่ะทางนู้นอ่ะเขาต้องติดต่อไปเองไม่ใช่เราเสนอตัวหรือว่าเราเสือกอย่าเอา อย่าเอาคำว่าทนายของคุณให้มันเสียเกียรติเลยเพราะอาชีพคุณมันมีเกียรติอยู่แล้วบอกแล้วถ้าคนมันเก่งอ่ะมันอยู่ตรงไหนคนก็ติดต่อไปเองได้แต่อันเนี้ย มันเหมือนอะไรอ่ะก็ฝากให้คิดเอาเองและที่สำคัญนะ คือคดีเนี้ยเคสเนี้ยมันเป็นเรื่องแปลกๆที่ตั้งนานแล้วยังไม่ไปตกเป็นที่ของธรณีสงฆ์มันไปติดไปขัดอะไรอันนี้ไม่รู้นะ แล้วสุดท้ายนะชาวบ้านก็มีการเซ็นไปแล้วก็โดนการการขับไล่แต่ผมได้คุยกับทายาทเขาทุกคนแล้วอยากจะฝากสังคมว่าทายาททุกคนเขาไม่ได้ต้องการเอาที่แปลงเนี้ยมาครอบครองเองแต่เขาอยากให้ที่แปลงเนี้ย ให้ไปตามเจตนารมณ์ของคนตายที่ให้ไว้ คือให้คนเดือดร้อนมาอยู่ นะฮะไม่ใช่ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแสวงหาซึ่งผลประโยชน์
ส่วนเรื่องที่ชาวบ้านเขาอยากให้เราไปขอขมา
ไม่ว่าแมวที่บ้านกับหมาที่บ้านคลอดลูกเดี๋ยวต้องหาเห็บหมา นะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมก็ได้คุยกับทายาททายาทก็โดน เอ่อเขาเรียกเขาเรียกว่านะโดนโดนต่อว่าโดนด่ามาหลายครั้งเหมือนกันนะทายาทเจ้าของอ่ะ ยังโดนด่ามาเลย เข้าใจไหมแล้วพอเราพูดแรงๆมากรับกันไม่ได้ อ่ะด่ามาก็ด่ากลับไม่ได้เสียหายอะไรนี่ไม่ไม่ได้ใช้หยาบคายเนี่ยก็บอกแล้วคุยกับโจรก็คุยอีกอย่างคุยกับพระก็คุยอีกอย่างแต่ถ้าคุย พระในคราบโจรเราก็ต้องคุยอีกอย่างการคุยกับคนเนี่ยมันต้องคุยหลายๆอย่างไม่ใช่หมอปลามึงหยาบคาย อ้าวถ้าคุยกับคนดีเราจะหยาบทำไมล่ะ จริงไหมอ่ะ เราไม่ได้หยาบคาย แต่เราพูดความจริงเสือกรับกันไม่ได้ ได้สัมภาษณ์คนความความดัง โอเค เอาเข้าเข้า
แล้วเดี๋ยวค่อยน้องก็ซื้อน้ำมาให้ เออล้อเล่นล้อเล่น จะมั่วจะมั่วกินน้ำ ผมปล่อยนะ
โอ้ คนดูตอนนี้สองคนมีอะไรจะบอกว่า
เจอกันไม่ได้เลยคู่นี้
เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ผมดูอยู่สองคนมีอะไรจะบอก เอฟ ซี ผมบ้าง
สวัสดีครับ ที่ที่ยังดูทนายแต่วันนี้
ไม่ต้องคามกูเลยเหี้ย ไม่ว่ากู มีเรื่องอะไรเดี๋ยว เอฟ ซี ถามมีเรื่องอะไร
เออเรื่องช่วยชาวบ้านครับเรื่องเอ่อการถูกขับไล่จาก
เอฟ ซี บอกว่าทนายไพศาลเสือกอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ครับขอบคุณมาก เรายินดีเสือกครับเพื่อช่วยชาวบ้านนะครับ
เหรอ
ว่าเขาเขาร้องมาที่ทางหมอปลา
เพลงอะไรฮะร้องมาเพลงอะไร
คุณจะเอาอะไรจากคุณเนี่ย คือเขาร้องมาให้หมอปลาแล้วหมอปลาก็เลยแจ้งมายังผมว่าเออเข้าไปดูหน่อยในส่วนข้อกฎหมายแล้วโดยสสวันก็โทรเข้ามาโดยตรง
อ่า
ว่าเป็นเขตเขาเราก็
ไม่จริงๆเคสเนี้ยเคสป๋าวันหรือเปล่าป๋าวันส่งมาให้เปล่า
ก็เคสพี่เขาแหละ
อ่า
แล้วเขาก็
แล้วเขาไปไหน
เขาก็โอนมาให้ผมสิบยี่สิบล้านแล้วเขาก็ไป
ป๋าวันเหรอ
อ่า
วันอยู่ปทุม
วันอยู่ปทุม
ผมพูดถูกปะล่ะ
ไปไปเดี๋ยวกำลังจะเข้าไปข้างในนะ
ถ้าคนมาเขตจริงเขาจะโทรหาเราเองไม่ต้องแต่โทรหาใครหรอก
เขาคือเขาเขาหิวแสง
ครับ
อ๋อเขาหิวแสงนะจ๊ะ รู้ไหม
ใช่เขาเนี่ยแหละ
เขาเป็นใครมึง เสียเปีย
ครับ
ได้ลูกเสียเปีย เอฟ ซี บอกว่า
ร้อน
ตอนนี้ลุงอยู่สองคน ได้เลย
ก็เดี๋ยวทนายแล้วก็ทางทีมนะคะ จะเข้าไปตามหาเอกสารนะคะ
เอฟ ซี ผมดูอยู่สองคนเสียงเนี่ยนะ
ก็เรื่องนี้เรื่องนี้ก็ การที่จะมีพินัยเอ่อการที่จะมีทายาทเนี่ยค่ะ ก็คือต้องอย่างหนึ่งคือต้องได้ต้องมาจากการ มอบ มรดกให้หรือว่ามีเป็นผู้เสียชีวิตหรือว่าก่อนเสียชีวิตเนี่ยได้ทำพินัยกรรม แล้วก็แจกแจงไว้ว่าให้ใครเป็นคนทำเป็นคนที่มาจัดการ ให้มาเป็นผู้จัดการมรดกหลังจากที่ตนเสียชีวิตแล้ว หรือว่ามีการมอบมรดกนั้นให้กับใครนะคะ ตอนนี้ของเคสนี้ก็ยังเป็นที่สับสนอยู่ ว่าตกลงแล้วใครอะไรยังไง
ทายาทพี่ตุ๊กพี่ปี เดี๋ยวเดี๋ยวฟังมาดูนะ
ที่มีปัญหาสามไร่สามงานเก้า
พี่ปีอ่ะตุ๊กอ่ะ
ใช่ใช่เป็นอยู่แปลงเดียวกันแต่ในหลักฐานจะมีระบุไว้แล้วว่า ว่าเป็นของแก้วที่ป้ายกให้แก้วค่ะที่ป้ายกให้แก้ว แก้ว ที่ ซอยในหลิวเนี่ยค่ะ อันนี้อันนี้เดี๋ยวถ้าโทรไปก็จะรู้ไหมก็เป็นที่ของ
สวัสดีทุกคนมาทำอะไรกันครับ
ซอยในหลิวค่ะซอยสามซอยที่มีปัญหา
ทนายไพศาลมาทำอะไรกันครับ สวัสดีครับ
โกบอย
ไม่เล่นของกูเลยเหรอ
ใหญ่เลยซอยนั้นมันจะเป็นที่
โกบอยเป็นไร
ไม่เล่นของกูเลย
พี่ปีนะแล้วพี่ตุ๊กอ่ะ
ถ้าตามข่าวที่
ก็ตัวนี้ทายาทนะคะ เดี๋ยวพี่กำลังจะเข้าไป
เข้ามาเลยครับพี่ไม่อยู่ อันนี้พี่ปีอันนี้ทายาทแล้วพี่ที่ที่หัวหลังน้องใกล้ๆกัน
ก็เดี๋ยวพี่กำลังจะเข้าไปข้างใน
จริงเหรอ โอเคนะหมอป้าหมอป้า
ไม่เป็นไรมันมีแผนเยอะแล้ว เดี๋ยวกูต้องโทร ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องโทรหาอะไรพวกนี้ละ
เอายังอ่ะ
นะคะ เอาทายาทตัวจริงก็เดินเข้าไปในไอ้นี่แล้วนะคะ ใน ศูนย์บริหาร
ไอเค้กอยู่ไหน
ระยะห่างเลยนะครับได้ปะ
โอ๊ย เราวัดอุณหภูมิในการเดินผ่านมาเรียบร้อย อุณหภูมิร่างกายปกตินะคะ
พูดอะไรไม่ได้นะไปเดียวนะ
หลวงพี่ไพบูลย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องฟัง
ค่ะหลวงพี่โกบอย
ท่านเราอันนี้ทนายพิพัฒน์นะคะทนายพิพัฒน์ลำจวน ถ้าใครมีคดีที่ แถวแถวตะวันออกนะคะเรียกใช้ทนายพิพัฒน์ได้นะคะเพราะว่าทนายไพศาลงานล้นมือก็จะมีทนายพิพัฒน์เป็น มือปืนอ้าวไม่ใช่ <laughs> เป็นตัวแทนได้เลยนะคะเพราะว่าเก่งทั้งคู่นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อเราจะขอคัดเอกสาร ก็เดี๋ยวเพื่อนๆคะเดี๋ยวเราจะ นั่งคอยเจ้าหน้าที่อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะเราจะทำการขอเอกสารนะคะแล้วก็ ถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูใหม่แล้วกันเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังเข้ามาเลยแต่ว่าเรายังอยู่เราอยู่ในสถาสถานที่ราชการนะคะอ่าเดี๋ยวเรา ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดให้ดูใหม่ขอเพื่อนๆติดตามก่อนนะคะเพราะเคสนี้เป็นเคสที่ ค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนเหมือนกันเหมือนเหมือนเราตามซีรีส์เรื่องหนึ่งนะคะว่าผลสุดท้ายแล้ว คดีเนี้ยจะจบยังไง ฝากทนายวินเซนโซเอาไว้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับที่ติดตามเดี๋ยวเราอีกแป๊บหนึ่งถ้ามัน เอ่อได้เรื่องได้ราวยังไงเดี๋ยวเราจะ มาพูดคุยกันใหม่นะคะเพราะวันนี้เราอยู่ในสถานที่ราชการเนาะ เดี๋ยวได้เรื่องยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังใหม่นะคะขอบคุณนะคะ